ทำไมต้องทำทะเบียนผู้ขายขึ้นมาเนาะนั่นเพราะความง่ายรวดเร็วในการใช้งาน ทุกบริษัทจะต้องทำทะเบียนผู้ขาย จะซื้อทุกคนจะต้องทำแน่นอน แล้วทำยังไงให้มันง่ายอ่ะ ก่อนที่จะทำทะเบียนผู้ขายเราก็ต้องมีการประเมินซัพพลายเออร์ก่อนใช่ปะ ประเมินผู้ขายรายใหม่เข้ามา ประเมินเสร็จตามเกณฑ์ที่เราตั้งเสร็จ เราก็เอาเขามาขึ้นทะเบียนผู้ขาย โดยเอาชื่อบริษัทที่อยู่คนที่ต่อเบอร์โทรอีเมล เป็นบุคคลธรรมดาเป็นนิติบุคคลเขาขายสินค้าอะไร เอาไปใส่ในทะเบียนผู้ขายนั้น ใส่ไว้เสร็จ run number หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ทำรหัสทะเบียนผู้ขายไว้ซะ เวลา search หาข้อมูลมันจะได้ง่าย เพราะบางทีชื่อซัพพลายเออร์มันคล้ายๆกันก็มี ถ้าเรามีรหัสของซัพพลายเออร์ที่มันแตกต่างเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นชัดเจน เฮ้ย อันนี้เป็นชื่อซัพพลายเออร์เจ้านี้ รหัสซัพพลายเออร์บางบริษัทก็จะตั้งเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 สอง หรือว่าพศของปีบริษัทเกิดอย่างเช่น สองศูนย์หนึ่งหก ศูนย์ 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 หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหก ศูนย์ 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 สอง อันนี้คือรหัสของผู้ขาย ทางบริษัทที่เขามีระบบต่างๆเนี่ยเขาจะตั้งรหัสผู้ขาย ดังนั้นเราก็ตั้งซะ ขึ้นทะเบียนมันไว้ มีเบอร์โทรอะไรอย่างที่ครูบอก พอทำแบบนี้เสร็จนะ คุณจงประกาศให้คนที่เกี่ยวข้องรู้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบัญชี ฝ่ายใช้ของ ฝ่ายผลิต ฝ่ายโครงการ ฝ่ายเซลล์ต่างๆ ประกาศให้เขารู้ว่า เฮ้ย ทะเบียนผู้ขายของบริษัทอยู่นี่นะ ซัพพลายเออร์ทั้งหลายที่จะซื้อหาเข้ามาอยู่นี่นะ ทั้งซัพพลายเออร์ที่ขึ้นทะเบียนผู้ขายของบริษัทแล้ว ทั้งซัพพลายเออร์ที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนผู้ขายของบริษัท ก็ทำให้เขาเห็น บางครั้งซัพพลายเออร์ที่มีอยู่ในมือเราอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นทะเบียนผู้ขายซะทุกเจ้า ในเจ้าที่เรายังไม่ซื้อเนาะ เราไม่จำเป็นต้องขึ้นไว้ทุกเจ้า เพราะถ้าขึ้นไปบางทีมันเสียเวลาเรา เฮ้ย ถ้าเราไม่ได้ใช้ซัพพลายเออร์เจ้านั้น เดี๋ยวมันก็ต้องมา re กันใหม่ สาม ปี ห้า ปี ก็เดี๋ยวต้องคัดออกอีก ในเมื่อเรายังไม่ใช้ก็ยังไม่ต้องขึ้นทะเบียน แต่เราก็มีอีกไฟล์ control เฮ้ย ซัพพลายเออร์ไฟล์นี้ มันเป็นซัพพลายเออร์ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะ แต่ว่าคาดหวังไว้ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์บริษัทเรา ถ้าเราจะซื้อ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ซื้อ อันนี้คือไฟล์นี้ ส่วนไอ้ทะเบียนผู้ขายอยู่ไฟล์นี้ เราก็แจ้งให้คนที่เกี่ยวข้องเขารู้ เขาจะได้หยิบไปใช้ง่ายๆ เขาจะได้ไม่ต้องไปหาให้มันเสียเวลาอีก เพราะคนทำงานเนาะมันเกี่ยวเนื่องกันในทุกๆแผนก ถ้าเราทำให้แผนกนั้นเขาทำงานได้รวดเร็ว มันก็ส่งต่อไปหาตรงจุดอื่นให้รวดเร็วเช่นกัน ดังนั้นเราก็ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยฉันทำเยอะกว่าแกแผนกนี้ทำมากกว่าแผนกนี้ทำน้อยกว่า เราไม่ต้องไปคิดตรงนั้น เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เราทำเราก็ได้ประโยชน์แก่ตัวเราเอง เราทำเราก็ได้การเติบโต แก่ตัวเราเอง มันไม่เสียเปล่าในสิ่งที่คุณทำไปนะ มันมีคนเห็น คุณรู้อยู่แก่ใจคุณทำอะไร แล้วคุณจะส่งสัญญาณนั้นออกไปว่าคุณเป็นคนที่กระตือรือร้นมีไฟอยากที่จะทำ เจ้าของบริษัทหรือผู้บริหารหัวหน้าที่เห็นเขาอยากได้คนแบบนี้เข้าไปร่วมงาน ดังนั้นก็จงเป็นคนที่มีไฟมีความกระตือรือร้น แล้วทะเบียนผู้ขายที่ทำไว้เนี่ยครูบอกคุณแล้วว่ามันคือความสะดวกรวดเร็วของคุณ แล้วเพื่อนร่วมทีมของคุณที่จะหยิบซัพพลายเออร์ไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องมาทำอะไรกันอีกให้มันวุ่นวาย คุณคัดกรองมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนไอ้ซัพพลายเออร์ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน คุณก็แค่บอกเขาว่าเฮ้ยถ้าต้องการใช้บอกฉันเดี๋ยวฉันจะได้เอามาขึ้นทะเบียน อ่ะ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายสำหรับคุณในการหยิบซัพพลายเออร์มาใช้งาน จงประกาศให้คนอื่นรู้เนาะ ทะเบียนผู้ขายมันก็ทำไม่ได้ยาก ก็ทำใน Excel นี่แหละ แต่ก่อนที่จะมาเป็นทะเบียนผู้ขายนี่แหละ ไอ้ตรงประเมินแหละ มันมีหลายขั้นตอนว่าเฮ้ย จะประเมินยังไง ดูความน่าเชื่อถือยังไง อันนี้แหละ มันต้องใช้การดู มันต้องใช้ skill นิดนึงในการประเมินในการวิเคราะห์ ในเรื่องประเมินผู้ขายรายใหม่ มันมีอยู่สองคอร์ส คอร์สนึงคุณไปเรียนในเรื่องเช็คความน่าเชื่อถือซัพพลายเออร์และการเปรียบเทียบราคาในนั้นครูมีสอนไว้ แล้วก็อีกคอร์สที่เป็น master คือคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างในคอร์สนั้นเป็น master course ของจัดซื้อมีครบตอบโจทย์ทั้งระดับปฏิบัติและบริหารเลย เรียนได้ทั้งมือใหม่และมือเก่า อันนั้นจะเป็นฐานทั้งหมดของงานจัดซื้อ มีทั้ง flow มีทั้งฟอร์ม มีโอ้การทำ cost saving มีประเมินผู้ขายประเมินผลงานมี เค พี ไอ มีความเสี่ยงหลายอย่างในนั้น ก็ไปเอาความรู้ ครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วนำไปปฏิบัติ ให้มันเกิดการเติบโตแก่ตัวเอง ครูขอให้คุณโชคดีมากๆ จากใจ Kruthanya ค่ะ